นะครับผมวิ่งหนักสุดที่เขาชนไก่โอ้ยเขาชนไก่ไม่รู้ว่าผมไม่ได้วิ่งหนักขนาดนั้นเขาชนไก่โคตรสบายเลยตอนวิ่งคนเขาชนไก่ผมแบบแม่งแบบไปนั่งเฉยๆนะครับเพราะเป็นโรงเรียนไม่ดังได้ไงเออเป็นโรงเรียนแบบโรงเรียนปลายแถวครับผมนะคือมันมีมันมี hierarchy ของโรงเรียนอยู่ในเวลาเรียนรอดอคือแบบว่าโรงเรียนเล็กๆอ่ะคุณจะเป็นเป้าสายตาได้ยากครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรงเรียนใหญ่คุณก็จะโดนเล่นเยอะเพราะว่าแบบคนเยอะแล้วครูฝึกเขาจำโรงเรียนได้ไงแต่ถ้าเป็นโรงเรียนแบบกากๆอ่ะคือโรงเรียนเหมือนกับแบบคนน้อยอ่ะอย่างโรงเรียนผมอ่ะคนเรียนรอดอทั้งโรงเรียนอ่ะมีแค่สามสิบคนอย่างเงี้ยก็คือแบบมันก็จะสบายๆหน่อยเว้ยเพราะเหมือนกับมึงก็จะแบบเขาเรียกมึงจะเป็นเป้าสายตาได้น้อยไงเออเพราะคนเขาจะไม่ค่อยสนใจครับผมนะ
ครับเรื่องแรกนะฮะคือเรื่องของการถูกลงโทษครับท่านผู้ชมครับการทำ
สิบเรื่องเกรียนเรื่องที่หนึ่งถูกลงโทษ โอเค อ่ะครับครับโอเคโอเคถูกลงโทษนะโอ้เป็นเรื่องแรกโอ้ วู้ really อู้ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะโอ้ เอาจริงๆป่ะไอไอท่าเนี้ยไอท่าท่าตัวเนี้ยไม่เคยมั้งไม่ไม่เคยโดนนะเออไม่เคยไม่เคยเคยโดนตอนลูกเสือเว้ยแต่รอดอผมไม่เคยโดนท่านี้นะครับผม
ว่า
ไอ้ท่าเนี้ยไอ้ท่าเหมือนกับเอาหัวทิ่มดินอย่างเงี้ยไม่เคยโดนนะครับเอาจริงฉะนั้นแล้วนะครับผมนะคือไม่แรงขนาดนั้นหรอกเพราะเดี๋ยวนี้ยิ่งยิ่งเดี๋ยวนี้ด้วยนะเดี๋ยวนี้มันมีการฟ้องร้องง่ายขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับรอดอเขากลัวกฎหมายเหมือนคุณเหมือนกันนะครับเขากลัวคุณฟ้องเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ย เขาไม่ทำให้คุณตายหรอกดีไม่ดีเขาไม่ทำอะไรคุณด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่อะไรเขาอะจริงๆรอดอไม่มีนะครับการลงโทษแบบนี้นะครับไอ้หัวไอ้โดยเฉพาะท่าเนี้ยไม่มีนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่คิดจะเรียนรอดอไม่ต้องกลัวนะครับผมนะ
และวิธีที่ฮิตมากเลยนะฮะคือการหมอบครับการตีลังกาฮะการคลานครับ
ตีลังกากับคานไม่มีแต่หมอบมามีครับผมหมอบเนี่ยเยอะตอนรอเยอะตอนเขาชนไก่แต่หมอบก็เหมือนกับนั่งเล่นๆไอ้เหี้ยก็เหมือนกับแค่เอาแบบแค่นอนบนดินอ่ะมันก็แค่นั้นจริงหมอบไม่น่ากลัวนะครับผมนะมันแค่จะหลอนนะเพราะว่าเขาจะสั่งคุณบ่อย <laughs> เออคือคืออันอันนี้คือมันจะมีเรื่องจริงอยู่เรื่องนึงคือเรื่องที่ว่ารอดอเวลาเรียนอ่ะเขาจะสั่งหมอบเยอะเว้ยคือเขาเขาคือวิธีการลงโทษที่มันกวนตีนสุดของรอดอคือว่า คือมึงหมอบเสร็จใช่ป่ะมึงลุกหมอบอีกลุกอีกหมอบ <laughs> คืออันนี้มันจะเหี้ยมากเว้ยหรือไม่บางทีอ่ะเวลาเดินเดินอยู่อ่ะ เดินเดินกำลังเดินแบบชิวๆเลยนะเว้ยแล้วอยู่ดีครูฝึกแบบหมอบไอ้เหี้ยเราวิ่งลุกลุกลุก <laughs> คืออันนี้อันนี้มีอันนี้มีไอ้ไอ้เรื่องหมอบมามีแต่คลานคลานไม่ค่อยมีเท่าไหร่ตอนเขาชนไก่มีครั้งหนึ่งมั้งแต่ตอนนั้นมันเข้าใจว่าน่าจะเหมือนกับเข้าตีมันก็เลยต้องคลานมีกลิ้งกลิ้งตอนกลิ้งตอนตอนจ่านรกนะครับเพราะอันนั้นต้องเข้าตีตั้งรับนะครับอันนั้นต้องหนักหน่อยอันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาแล้วล่ะตลอดสามปีที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเรียนเพื่อเลิกเพื่อเลิกเกณฑ์ทหารนะครับนะสามปีเรียนเพื่อเลิกเกณฑ์ทหารสบายมากแทบจะไม่มีคลานแทบจะไม่มีเหมือนกับอะไรที่แบบว่าเหมือนกับทหารเกณฑ์เขาเป็นอะเอางี้ดีกว่า
เด็ดกว่านั้นนะครับก็คือการนอนแช่น้ำฝนครับท่านผู้ชมครับ
ไม่มีไม่มีนอนแช่น้ำฝนผมไม่เคยเจอศูนย์ต่างจังหวัดอาจจะมีแต่ว่าถ้าเป็นศูนย์ถ้าเกิดเป็นที่ผมเรียนมาสามปีไม่มีครับนอนแช่น้ำฝน เขาไม่ให้คุณตากฝนด้วยซ้ำไอ้เหี้ยเพราะว่าเขาก็แบบเขาก็รู้ครับผมว่าเหมือนกับเดี๋ยวถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นเดี๋ยวเขาจะโดนฟ้องครับเอาจริงๆไม่มีตอนตอนแบบโอ้ยตอนฝนตกนี่คือสวรรค์สัตว์เลยนะเว้ยตอนผมเรียนรอดอตอนปีหนึ่งจำได้เลยว่าถ้าฝนตกเมื่อไหร่ปุ๊บนะไม่ให้เข้าร่มแล้วไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วก็นั่งเฉยๆจนจบเว้ยคือไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยคือแบบมึงเข้าไปนั่งเฉยๆมึงก็เข้าไปนั่งอยู่ในโดมในห้องพักทหารเขาอะแล้วก็คือเหมือนกับมันจะเป็นเหมือนห้องประชุมใหญ่ๆอะแล้วก็เหมือนให้คุณไปนั่งบ้าบอคอแตกกันเยอะๆอะแล้วก็เหมือนกับมึงก็นั่งรอเขาเรียกอะ
นะครับ แต่ว่าเอาไปใส่กับรองเท้าครับ
อืมเอาไปใส่รองเท้าเพราะว่าเพราะว่าอันนี้มีจริงอันนี้มีจริงนะครับผ้าอนามัยอ่ะเอามีจริงมีจริงเพราะว่ามันนุ่มครับผมมันนุ่มแล้วมันชุ่มชื้นไงมันมันทำให้เท้าเราไม่เน่าตอนไปเขาชนไก่นะครับผมมีเพื่อนผมทำเยอะเหมือนกันเออเพื่อนรุ่นผมก็มีรุ่นผมมีเหมือนกับประมาณว่าแบบเอาเหมือนกับผ้าอนามัยหรือว่าเป็นผ้าหนาๆเป็นทิชชู่เยอะๆไปยัดใส่รองเท้าอ่ะเพราะเรียกว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าในรอดอปัญหามันมีอย่างเงี้ยครับผมนะคือมันจะเป็นตอนเขาชนไก่แต่ว่าถ้าเรียนธรรมดาไม่มีครับผมนะ เขาชนไก่เป็นเพราะว่าเขาชนไก่มันมันเดินเยอะนะมันแทบจะไม่มีเวลาถอดรองเท้าอ่ะเราดอเวลาถอดถอดรองเท้าอ่ะรองเท้ามันจะเป็นรองเท้าเหมือนกับเชือกหนังแล้วมันจะถอดยากถูกปะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่ามันไม่มีเวลาถอดรองเท้าเข้าออกบ่อยเพื่อไม่ให้เท้าคุณเน่านะครับคุณก็เลยต้องทำวิธีแบบว่าต้องคือรักษาความชุ่มชื้นในในรองเท้าอ่ะเพื่อไม่ให้เท้าคุณเน่าอ่ะเพราะคุณจะเดินทั้งวันทั้งคืนแล้วคุณจะไม่ค่อยมีเวลาถอดรองเท้าเท่าไหร่อ่ะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่ง่ายสุดคือว่าเหมือนกับก็ เอาผ้าอนามัยไปลองนะครับไปใส่ในรองเท้าหรือว่าเอาสารกันชื้นไปใส่อะทำให้เท้าคุณไม่เน่าอ่ะเพราะผมเป็นไงเพราะผมผมเป็นพวกประเภทนี้นะอันนี้ผมกล้าเล่าให้ฟังคือผมอะตอนไปเรียนรดผมสดมากเว้ยตอนไปเขาชนไก่ผมไม่ใส่เขี้ยรองเท้าผมเลยเว้ยแล้วพอผมกลับมาจำได้ว่าเล็บเล็บผมอะเล็บทั้งเล็บผมอะฉีกหมดเลยอะเพราะว่าเหมือนกับมันเน่าอะแล้วมันเปื่อยขึ้นราคือแล้วเราไม่เจ็บด้วยนะเพราะมันมันเน่าแล้วอะคือมันมันแบบมันเละอะเอออันนี้อันนี้อาจจะดูสยองนิดนึงแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับมันมันอันนี้อันนี้มีมีทำอยู่อันนี้มีทำอยู่อันนี้อันนี้ยืนยันได้นะครับเพราะว่าตอนนั้นคือแบบเราเราไม่ดูแลอะคือคือผมเป็นพวกแบบเด็กที่แบบไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่อะนะครับตอนเรียนรอดออะแล้วทีนี้คือผมไม่ได้ใส่พวกรองพื้นแบบนี้เข้าไปผมไม่ได้แบบผมไม่ได้ใส่สารกันชื้นเลยนู่นนั่นอะแล้วใส่รองเท้าทั้งวันทั้งคืนอะคือเรียนรอดอห้าวันอะผมถอดรองเท้าแค่ตอนนอนไม่กี่วันเองอะเพราะว่าเพราะตอนนั้นนะคือมันมันมีเรื่องอย่างนี้อยู่ไงคือว่าคือเวลาเรานอนอ่ะคือตอนไปเขาชนไก่มันจะหนักในเรื่องนึงครับผมโดยเฉพาะในปีสามเวลาเวลาเข้านอนอ่ะมันมีสิทธิ์ที่ครูฝึกเขาจะเรียกเว้ยแล้วถ้าเกิดว่าคุณแต่งตัวไม่ทันอ่ะคุณโดนเก็บนะครับคือคือคือคุณโดนแดกเขาเรียกว่าแดกใช่ไหมเออแล้วคือเนื่องจากว่ารองเท้ามันเป็นเขี้ยที่น่ารำคาญมากรอดออ่ะฉะนั้นเนี่ยคือผมก็เลยเหมือนกับแบบเป็นพวกแบบขี้เกียจไงคือเป็นคนที่ขี้เกียจแล้วเน้นวิธีละวิธีง่ายสุดผมก็เลยแบบไม่ถอดรองเท้าแล้วก็แบบใส่รองเท้าเยอะจนแบบเท้ามันเน่าอ่ะแล้วแบบว่าเหมือนกับต้องไอ้เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นปกติแล้วก็หายเดิมก็หายดีเหมือนเดิมแต่มันเป็นแค่ตอนเขาชนไก่นะบอกไว้ก่อนมันเป็นแค่ตอนที่เหมือนกับไปเข้าค่ายใหญ่อะแต่ว่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะจริงๆนอกนั้นมันก็ไม่ได้ใส่เขี้ยจริงๆนอกนั้นมันก็กลับบ้านแบบคือดีไม่ดีบางวันแม่งแบบสะอาดสัตว์เลยจริงๆคือแบบบางวันไม่ได้ทำหาเลยคือแบบว่ามันสบายมันสะอาดมากครับผมนะ
เพราะว่ามันมีสิทธิพิเศษมากกว่าผู้ชายครับที่เรียนรดเหมือนกัน ผู้ชายครับอาจจะต้องเรียนกลางแดด แต่ผู้หญิงครับเรียนในร่มครับแล้วก็
ไม่จริง ไม่จริงอันนี้ผมก็ยืนยันได้รอดอหญิงเรียนหนักสัตว์ครับผมดีไม่ดีหนักกว่ารอดอชายเพราะคนเขาน้อยครับผมนะแล้วครูฝึกหญิงอะฟิตกว่าครูฝึกชายรุ่นผมมีรอดอหญิงคนนึงนะครับที่แบบว่าเหมือนกับเขาไปเรียนด้วยกันอะแล้วเขาบอกว่า เออตอนที่เขาไปเขาชนไก่นะเขาโดนสั่งให้ตามระเบียบพักตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสิบโมงเช้ารอดอหญิงโหดมากนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับใครที่แบบเป็นคุณผู้หญิงแล้วอยากจะลองเรียนรอดอเพื่อฝึกความเข้มแข็ง confirm ได้เลยครับว่าคุณได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะจริงๆเพราะรอดอหญิงโหดมากรอดอหญิงอึดมากคุณผู้หญิงถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเรียนรอดอจริงนะครับผมนะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฝึกวินัยทหารหรือว่าอยากจะเตรียมพร้อมก่อนนะรอดอถือว่าเป็นที่ที่ดีนะครับอันนี้กล้าพูดเลยเพราะว่าแบบคุณได้ความรู้วิชาทหารเยอะแล้วเขาจะตั้งใจอ่ะครูครูฝึกที่ครูฝึกผู้หญิงเขาจะตั้งใจค่อนข้างเยอะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือคนน้อยนะครับคือคือเรียนรอดอหญิงเรียนหญิงจะน้อยไงแล้วครูฝึกเขาสามารถมีเหมือนกับเป็นเวลาในการแบบฝึกผู้คุณแบบเข้มแข็งได้เยอะนะครับผมกฎระเบียบต้องเป๊ะนะครับผมคือแบบว่าเป๊ะของผู้ชายอีกผมต้องมัดถ้าไม่มัดโดนแดกนะครับผม
มักมีเวลาให้อาบน้ำพักผ่อนหย่อนใจประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยอาบกันครับว่าหนึ่งห้องน้ำไม่พอสองคือมันเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยใช้เวลานานครับ
อ่า
ชุด
สามคือขี้เกียจครับผมมันแค่นั้นแหละเอาจริงๆคือคือถ้าเป็นถ้าเป็นเหตุผลหลักที่แบบว่าเวลาไปภาคสนามมันไม่ค่อยอาบน้ำเพราะว่ามันก็มันขี้เกียจแล้วผมมันยุ่งยากเว้ยคุณคุณต้องเข้าใจอย่างงี้เว้ยตอนตอนอาบน้ำในรอดออ่ะ คือมันมีคติหนึ่งเว้ยที่แบบรอดอหรือว่าไม่ไม่ใช่เป็นคติหรอกคือเหมือนกับเป็นเป็นสิ่งที่เหมือนกับคือคือเพราะอย่างงี้เว้ยคุณคิดในด้าน pro ด้าน con นะเว้ย มึงจะอาบไปทำไมในเมื่อชั่วโมงต่อไปมึงก็โดนแดกแล้วมันก็มันก็สกปรกเปื้อนเหมือนเดิมเว้ย <laughs> นั่นคือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือว่ามึงจะอาบไปทำไมในเมื่อคนอื่นเขาก็ไม่อาบ <laughs> ข้อที่สามมึงจะอาบไปทำไมในเมื่อไอตอนไปภาคสนามหรือว่าตอนไปเขาชนไก่อะมึงเวลาไปอาบน้ำอะมึงไปนอนเล่นมึงไปนั่งเล่นมึงไปกินข้าวอะไรก็ว่าไปเพราะอาบน้ำบางทีมันต้องเตรียมตัวมันต้องเหมือนกับเก็บนู่นเก็บนี่มันต้องจัดเตรียมอะไรนู่นนั่นยุ่งยากไปหมดใช่ป่ะเอาจริงๆผมอาบแค่สองวันสุดท้ายต้องเกรงใจเวลาคืออ๋อนะมันต้องอันนั้นมันอยู่แล้วจริงไอไอตอนไอไอวันสุดท้ายมึงต้องอาบเลยไอสัตว์แต่ว่าไอช่วงวันกลางๆไอพวกวันแรกๆอ่ะผมจะเริ่มกว่าที่ผมจะอาบน้ำอ่ะแล้วก็เพื่อนผมกว่าที่เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผมสกปรกนะครับผมนะกว่าที่ผมแล้วก็เพื่อนผมจะอาบน้ำอ่ะประมาณวันที่สามก่อนมันเข้าตีมั้งปลายวันที่สองอ่ะปลายวันที่สองอาบน้ำนะมันมีห้าวันของว่ารอดออ่ะคืนวันที่สองอาบน้ำแล้วอาบอีกทีคืนวันที่สี่นะครับเพราะว่าคืนวันที่สามเขาให้คุณนอนกลางป่านะครับผมนอนกลางป่าที่นี้ไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่ได้ไปนอนในต้นไม้ไอ้เหี้ยครับนะนอนกลางป่าคือแค่มันแค่เป็นแคมป์เนี่ยแบบว่ามันอยู่ลึกเข้าไปเฉยๆมันมีเต็นท์มันมีอะไรคุณดีมากครับผมนะไม่ต้องห่วงครับผมนะแค่มีเต็นท์ให้แล้วก็แบบนอนแบบดีมากคือมันไม่ไม่ต่างเหี้ยกับนอนแบบนอนธรรมดาจริงๆแล้วก็คืนวันที่สี่คือวันที่สี่ต้องอาบเพราะว่ามึงไปเขาตีแล้วแล้วแบบคือร่างกายมึงทุเรศมากตอนนั้นมึงต้องอาบแล้วนะแล้วครูฝึกเขาจะปล่อยคืนนั้นน่ะคืนที่สี่จะเป็นคืนที่คุณอาบน้ำมีความสุขที่สุดตอนไปเขาชนไก่อ่ะเพราะว่าคือคือทุกคนมันเหี้ยหมดเว้ยถึงเวลานั้นทุกคนมันมันสกปรกมันอะไรหมดอ่ะฉะนั้นแรกคือคุณก็จะอาบน้ำแบบมีความสุขมากเพราะว่าครูฝึกเขาก็จะไม่ห้ามคุณว่าเขารู้ว่าคืนนั้นมันเป็นคืนที่แย่ที่สุด
เรียนเสร็จแล้วมักมีอาการผิวโคตรดำเลย ช่วงเวลาเรียนปกตินะครับก็คือจะ
โอเคนี้ก็มาเป็น fact แล้วเนาะเรื่องกินเกลียเหรอครับผมเรื่องกินเกรียนที่คนเรียนรอดอไม่มีวันเข้าใจ เพราะมันต้องตากแดดนะผมบอกไว้ก่อนนะฉะนั้นเนี่ยใครเรียนรอดอแล้วกลัวผิวดำมึงไม่ต้องเรียนก็ได้ครับจริงๆอันนี้คือมันเป็นเรื่อง obvious อยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับจริง
ที่มันก็จะมายืนยิ้มให้เราครับและเราครับได้แค่มองมันแต่เรายิ้มไม่ได้มันก็จะไปว่าเอ้ยเราเนี่ยหยิ่งนะครับเราแม่งไม่รู้จัก
รู้ไหม ผมมาประสบการณ์ตรงกันข้ามไว้กับที่เขาเล่าอ่ะเขาเล่าบอกมาประมาณว่าเหมือนกับอะไรวะคือเวลาเดินสวนสนามที่โรงเรียนแล้วจะโดนแซวโดนอะไรนู่นนี่หรอกปะกูไม่ตรงกันข้ามเลยเว้ย ไม่มีใครสนใจกูสักคนตอนกูจำได้เลยครับตอนตอนเรียนรอดอแบบว่าเหมือนกับอะไรวะแล้วต้องเหมือนกับไปสวนสนามแต่งชุดรอดอมาโรงเรียนอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะแม่งไม่มีใครสนใจเลยเว้ยดีไม่ดีทุกคนแม่งเมินหมดอ่ะคือเหมือนกับมึงจะอะไรก็ช่างแม่งอ่ะดีไม่ดีเขาไม่อยากเข้าใกล้ด้วยว่าเราตัวเหม็น <laughs> จริงคือเวลารอดอคือแบบชุดมันจะหนาแล้วมันจะเหงื่อแตกครับผมนะเออคือบางโรงเรียนมันอาจจะมีผมไม่รู้อ่ะแต่ถ้าเป็นโรงเรียนผมตอนนั้นนะแม่งแม่งเป็นสภาวะที่แม่งโคตรเหี้ยเลยคือเรียนรอดอเหมือนกับเป็นมนุษย์ต่างดาวอ่ะเพราะว่าเพราะอย่างที่บอกไปเว้ยว่าโรงเรียนผมอ่ะมันมีคนเรียนรอดอแค่สามสิบกว่าคนไงมันเรียนเรียนไม่เรียนมันไม่มีใครแคร์เว้ยคือมันเหมือนกับมันเป็นส่วนนั้นของสังคมอ่ะแล้วแบบคือในในในคลิปเขาจะบอกว่ากับเราจะดูเป็นตัวเท่ดูจะเป็นเป็นคนขี้คือจะดูแล้วเป็นคนหล่อเป็นอะไรมีสูงสักก็เขาจะหาว่าเราเก๊กเราอะไรนั่นถูกป่ะไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยตอนตอนเรียนรอดอคือแบบกลับมาคือคือว่าเวลาผมเรียนรอดอผมจะเหี้ยมากเว้ยคือว่าผมเรียนรอดอตอนเช้าแล้วผมต้องไปเรียนที่โรงเรียนตอนบ่ายอ่ะคือเคยเคยไปใช่ป่ะผมเชื่อว่าเรามาโรงเรียนเป็นน้ำในกรุงเทพอ่ะคือแบบว่าถ้าบางโรงเรียนมันจะดีหน่อยคือว่าทั้งวันอ่ะคือเรียนรอดอแล้วก็สบายไงคือทั้งวันเขาจะหยุดนะให้คุณไปเรียนรอดอแต่โรงเรียนที่เหี้ยอย่างโรงเรียนผมเนี่ยคือมันจะประมาณว่าตอนเช้าเรียนหนังสือปกติแล้วตอนเย็นแล้วตอนบ่ายมึงกลับมาเรียนที่โรงเรียนต่อภาคบ่ายนะครับนี่คือโรงเรียนที่เหี้ยนะครับผมนะ หรือบางโรงเรียนเนี่ยอาจจะประมาณว่าให้เข้าไปเรียนตอนเช้าแล้วไปเรียนรอดอตอนบ่ายคือคือเราเรียนรอดอแล้วมันจะแบบมีความเป็นกลิ่นตัวมันจะมีเหงื่อมันจะมีอะไรอยู่อ่ะคุณผู้หญิงเนี่ยเจอมาปุ๊บคือแบบ คือบางคนแบบคือบางคนก็หยีบางคนก็เหมือนกับไม่สนใจบ้างบางคนก็เมินเมินบ้างอะไรนู่นนี่นั่นนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เออไม่อะผมไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ครับฉะนั้นเลยเลยไม่เข้าใจครับผมนะ
เราต้องมานั่งรุ้นกันนะครับว่าครูฝึกนั้นคิดอะไรอยู่และอารมณ์อยู่ประมาณไหนนะครับถ้าวันไหนเขาอารมณ์ไม่ดีนะครับแล้วเราทำไม่ดีเนี่ยเราก็ถูกเล่นใหญ่เลยครับครับแล้วก็สอบ
ไม่เชิงปะเอาอย่างนี้ไอ้ไอ้เรื่องของครูฝึกเนี่ยผมมี มันมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันอาจจะเป็นว่าผมเรียนในศูนย์กรุงเทพด้วยมั้งเพราะว่าครูฝึกที่คนที่ผมเจอนะประเภทที่หนึ่งคือเป็นประเภทปานกลางคือประมาณว่าก็ทำตามหน้าที่อ่ะก็คือไม่เยอะไปไม่หนักไปเป็นเป็นครูกลางๆเลยครับคือแบบว่าว่าถ้าลงโทษคือลงโทษถ้าดีก็ดีมากคือเหมือนก็เป็นแบบเหมือนก็ครูในโรงเรียนเราอ่ะประเภทที่สองคือครูฝึกแบบแนวจริงจังคือเป็นครูฝึกคือเข้าใจว่าเป็นครูฝึกวินัยทหารเลยอันนั้นอันนั้นคือจะเป็นแนวจริงจังมากแต่ครูฝึกประเภทนี้จะไม่ค่อยเข้ามาอยู่ในกองกองฝึกเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่เขาจะให้ครูประเภทที่หนึ่งเขารับผิดชอบเขาจะคนเขาจะไม่มีอะไรเยอะขนาดนั้นคืออารมณ์เขาจะเสียไม่เสียคือมันไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ส่วนใหญ่อะมันเป็นเรื่องของไอ้นี้มากกว่ามันเป็นเรื่องของแบบเป็น character หรือว่าเป็นหน้าที่ของครูแต่ละคนมากกว่าคือบางคนเขาเป็นครูทหารเขาเป็นครูวินัยเขาก็ต้องแบบโหดหน่อยแต่ถ้าบอกว่าบางคนเขาเป็นเสนาธิการหรือว่าเขาเป็นคนที่ดูแลเอกสารมากกว่าเขาจะไม่โหดกับเราเยอะ กับประเภทที่สามคือประเภทที่ไม่เอาอะไรแล้วกับชีวิตคือเหมือนกับเป็นครูฝึกที่เหมือนกับนั่งเฉยๆให้เวลาไม่จบๆแล้วก็ได้รับเงินเดือนแล้วก็กลับบ้านนะแต่ว่าเขาไม่อารมณ์เสียบ่อยหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าครูฝึกเขากลัวเราฟ้องนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเขาเขาไม่ลงโทษอะไรเราเยอะหรอกเขาไม่อะไรเราเยอะครับจริงๆไม่ต้องกลัวนะเรียนรอดอหลายคนจะกลัวเหมือนกับโดนลงโทษโดนอะไรนู่นนี่นั่นไม่ไม่ขนาดนะครับจริงๆไม่ขนาดนั้นครูฝึกเขาใจนี่มากเขาจะค่อนข้างที่จะเรียกว่าไงเดียเขาก็พยายามช่วยเราอยู่แหละเขาก็เหมือนกับพยายามที่จะไม่ทำอะไรเราเยอะอืม
เป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ แต่ว่าที่พีคกว่านั้นคือผู้ชายมันกินกันเองครับ แล้วมันก็เป็นแฟน
เพอร์เจอร์ fucking bullshit ไม่มีครับ ผมกล้าพูดเลย มึงไม่มีเวลาให้เกย์หรอกครับจริงๆต่อไปรอดอไม่ต้องกลัวนะครับบอกไว้ก่อนเดี๋ยวใครกลัวเรียนรอดอเดี๋ยวกลัวโดนเกย์แดกไม่มีครับผมนะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน เพราะคุณไม่มีเวลาไปหวานอะไรกันขนาดนั้นหรอกครับตอนเรียนรอดอคนที่แบบออกแนวเบี่ยงเบนอ่ะครูฝึกเขาจะเล่นทันทีนะครับผมนี่คือนี่คือผมถึงบอกว่าปัญหาหนึ่งของการเรียนรอดอถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าเหมือนกับแบบเออเป็นเพศสภาพที่แบบว่าอาจจะมีความเป็นแบบไอ้นี่นิดนึงแล้วกันนะคือไม่ได้มีความเป็นชายหรือว่าไม่ได้ straight ขนาดนั้นเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเพราะว่าตอนเรียนรอดอครูฝึกเขาจะตั้งเป้ากับคนประเภทนี้เยอะเพราะว่าเขาเหมือนกับคือแน่นอนอ่ะมันมีมันมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับทหารเขาคิดคือประมาณว่าคือการเรียนรอดอคือการฝึกเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งเพื่อเพิ่มความเข้มแข็งในการเป็นทหารเว้ยซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณเหมือนกับมีความเหมือนกับแบบเบี่ยงเบนในลักษณะแบบนั้นอ่ะแล้วโชว์ความอ่อนแอเขาเห็นอ่ะเขาจะเล่นคุณตลอดคือไอ้เรื่องราวของความหวานหรือว่าเรื่องราวของความโรแมนติกในรอดอนะครับอย่าไปฝันถึงเด็ดขาดนะครับเอาจริงๆเพราะมันไม่มีให้ฝันนะครับผมคุณจะคุณจะไปโรแมนติกตอนไหนผมถามจริงเหอะ เออไอพวกแบบเรื่องเล่าแบบประมาณว่าอะไรนะเหมือนกับอะไรวะเออตอนนอนในเขาชนไก่เหมือนกับมีบางคู่เหมือนกับแอบกินกันในเต็นท์เป็นเรื่องราวแบบแนวเกย์แนวอะไรกันคือบางคนอาจจะทำนะอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกแต่ถ้าเป็นในประสบการณ์ผมนะ โอ้โหมันเหนื่อยมากนะเว้ยตอนไปเขาชนไก่มันไม่มีหรอกครับมานั่งแอบแดกกันในเต็นท์หรือว่าอะไรกันที่แบบว่าพวกแบบนิยายแบบยะโอยหลายเรื่องเขาชอบไปแต่งกันนะไม่มีนะบอกไว้ก่อนแม่งโคตรเหนื่อยเลยเว้ยแล้วบางทีอ่ะเวลามึงทำกันอ่ะเพื่อนข้างๆเต็นท์มึงได้ยินเว้ยเพราะว่าเต็นท์อ่ะมันอยู่ใกล้กันมากเวลาเวลามันตั้งเต็นท์รอดออ่ะมันตั้งเต็นท์กันใกล้มากเว้ยแล้วแบบมึงมึงแค่มึงละเมอนิดเดียวเพื่อนมันได้ยินทั้งเต็นท์หมดคงเข้าใจว่าตรงนั้นอ่ะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามึงจะหวานมึงจะอะไรมึงจะจีบกันอย่างนี้นะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนคือพวกเราทุกคนในกองในกองนั้นอ่ะจะรู้หมดเลยเว้ยเพราะมันมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ได้ private ขนาดนั้นจริงๆคือบางคนอ่ะอย่างผมอ่ะผมมีบางคืนที่ผมแอบโทรหาแฟนนะครับแล้วแล้วคือตอนนั้นอ่ะไอ้เหี้ยกูยังทุกวันนี้กูยังอายเลยนะจริงๆที่แบบว่า คือตอนเรียนรอดอครับผมพอดีว่าผมนี่เว้ยผมอ่ะจีบคนคนนึงก่อนที่ผมจะมามาเข้าค่ายเขาชนไก่เว้ยคือแบบว่าตอนคือคือเนื่องจากว่ารอดอผมมันเป็นวันที่เหมือนกับมันเซตประมาณนี้เว้ยมันเป็นวันวาเลนไทน์ แล้วสัปดาห์ต่อไปอ่ะไปเข้าค่ายเขาชนไก่เว้ย แล้วทีเนี้ยวันวาเลนไทน์นั้นอ่ะผมจำได้ว่าผมแบบผมไปจีบเพื่อนคนนึงแล้วผมเอาดอกไม้ไปให้เขาแล้วแบบว่าก้อยนี่กันก็แบบแลกเบอร์แลกอะไรกันเว้ยและทีเนี้ยตอนไปเขาชนไก่เว้ย ตอนตอนนอนอ่ะ คือแต่ละคนเขาก็โทรหาครอบครัวโทรอะไรกันนู่นนี่นะผมก็โทรหาครอบครัวได้แต่หาว่าผมเป็นลูกอกตัญญูโทรหาแฟนก่อนโทรหาครอบครัวแล้วทีเนี้ยไอ้เพื่อนเพื่อนทุกคนในเต็นท์แม่งได้ยินหมดเลยเว้ยคนที่อยู่ประมาณสองสามเต็นท์ข้างๆไม่ได้ยินหมดเลยแบบเอ้ยโบ๊ทมึงโทรหาไอ้นั่นเหรอเอ้ยมึง โอ้ยโอ้ยวิววิววิวก็คือไม่ก็ทำเสียงล้อกันในเคี้ยโคตรในนี่เลยแต่บอกไว้ก่อนถ้าจะทำอะไรในเต็นท์รอดอนะครับผมนะอย่าคิดนะว่าคนอื่นเขาได้ยินหมดนะครับจริง
ความเป็นจริงแล้วนะครับเขาก็ต้องมีเวลาแบบ relax กันบ้างนะฮะมีกงมีเกมให้ทำนั่นแหละมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือมีครูฝึกบางคนก็ต้องแบบอารมณ์ดีมี
คืออะไรเนี่ยอันนี้คือพยายามจะสื่อว่าอะไรพยายามจะอวยกองทัพอ่ะคือเหมือนกับว่าเรียนรอดอไม่หนักขนาดนั้นหรอกก็จริงครับก็ให้พูดตามตรงเรียนรอดอไม่หนักครับผมอันนี้ผมก็รู้อยู่